อันนี้เราก็มาถึงถ้ำรอดอีกแล้วนะครับ นี่เลย จะออกจากเขตถ้ำปลาก็ไม่ออกไป Guck mal, die Fische gehen noch bis hierher. Bis da oben geht sie nicht. Weil die sind blinde, glaube ich. <laughs> Die bleiben nur in der, in der Tünne hier.
Ja, die bleiben im Schatten.
Ja, Wasser ist aber kühl genug. Schön blau, ne? Die haben blaue Farbe. Hier.
Dann gehen wir jetzt Fische füttern und nachher futtern wir die Fische, ne?
<laughs> อันนี้เราก็อยู่ถ้ำรอดนะครับ ปางมะ บางมะผ้า ปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน ระหว่างทางจากปลายไปแม่ฮ่องสอนกลางทางพอดีนะครับ เป็นธรรมชาติมากเลย นี่ ดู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  ปลาเยอะมากนะครับ ถ้าเป็นที่อื่นก็คงจะ
Ja.
โดนจับไปกินหมดแล้วนะครับ แต่ที่นี่ก็
Krieg aus.
ยังคงซึ่งไว้ ชาวบ้านที่นี่จะไม่จับปลานะครับ ส่วนมากก็คนที่ถือตะเกียงเข้ามาเขาจะมีรายได้จากนักท่องเที่ยวนะครับ
Kannst aber laut sagen, dass das Krieg auslöst.
โอ้โหโกสเนี่ย มีปลาตัวใหญ่นะครับ ปลาแบบนี้ก็เห็นโจโฉอยู่ก็ไปดักอยู่บ่อยนะ โจโฉเรียกว่าปลาอะไรอ๋อมีปลาสีด้วยครับ
เสร็จแล้วค่ะระวัง หัวด้วยค่ะ
Pass mal auf. Schmeiß jetzt mal in die Richtung.
อันนี้คือปลาทองใช่ไหมเนี่ยตัวเนี้ย
ปลาพวงค่ะ
ปลาพวงใช่ไหม
ค่ะ
อ่า นี่ไงปลาที่โจโฉกับจับนะครับ ที่ผ่านมาผมก็ชอบดูโจโฉ นี่เป็นปลาที่โดดเด่นนะ ปลาพวง มันจะอาศัยอยู่ตามน้ำตกเยอะนะครับ ปลาพวง มันก็ชอบมาตอดเหมือนกันนะ ที่น้ำตกเอราวัณนี่ลงไปนี่ปลาพวงจะมาตอดทันที
Der gleiche Gelbe oder
เลย ไม่ค่อยกลัวคนเท่าไหร่
der da hinten?
Ja, eine Alpinos oder ein Golden, ne?
Ja.
จะชอบชอบอาศัยอยู่ตามถ้ำเหมือนนะปลาแบบนี้ครับ ผมต้องไปดูสารคดีของพี่โจโฉเขาบ่อยๆ ก็มีโอกาสได้ พี่โจโฉก็กินบ่อยนะ <laughs> บอสซิคอปเนี่ย นี่คือเป็นบริเวณปากถ้ำนะครับ
Da ist ein Bienenweide, ne?
อืม ชาวบ้านที่นี่ก็จะมีรายได้จากการถือตะเกียงนะครับ จะมีคิวของเขา แต่ว่าปีนขึ้นข้างบนก็ลำบากเหมือนกันนะ บันไดรู้สึกจะเก่ามากเลย ผมเคยมาครั้งสุดท้ายเมื่อสักสามปีที่แล้ว สามสี่ปีที่แล้ว
Weil die wissen, wo die Leute sind, ne?
Ja, ne, hier, ne?
Dann kommen sie alle hier, guck mal.
Ah, hier. Ich hab Hunger.
Guck mal, wie die,
Ich hab Hunger.
Schatz, guck mal.
Ich hab Hunger.
Guck mal, wie die das Maul aufreißen, das ist nicht wahr.
เฮ้ย เฮ้ย อาปาก อาปาก <laughs> โอ้โห มันรู้เลย โอเค นี่ หนูหิว หนูหิว หนูอยากกิน โอเค Da kann du Tüte schmeißen, ne? Da. Da haben wir Müll. อันนี้คือเป็นปากถ้ำเท่านั้นครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปใน ใน ใน ใน
Ja, natürlich. Ich bin gerade dabei, die Tüten leer zu machen und alles in eine große Tüte zu packen. Weil das ist doch viel einfacher.
Behalt, behalt noch ein bisschen. Wenn wir am, am Float sind, kann du noch mal Ganna geben. Wir sind gleich am Float.
So, Rest ist parat schon gleich.